สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Moto Custom ทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนคลับ FC ทั้งหลายด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว RE 650ครับ เชื่อผมได้เลยว่าสีถังอันนี้เด็ดจริงครับ นี่ครับคันนี้นะ โหผมอยากให้เริ่มต้นจากสีถังก่อนหรือกันนะครับ มูลค่าในการทำสีถังนะครับอันนี้ต้องบอกตรงว่าหลายชั้นมากเลย ช่างของผมเนี่ยกว่าจะประดิษฐ์ประดอยกว่าจะแบบชั้นนี้เสร็จชั้นนี้ชั้นนั้นเสร็จชั้นนี้ตัดเส้นตัดอะไรครับ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ถังใบนี้ครับอยู่ประมาณ 18,000ได้ครับ แล้วก็ฝากระเป๋าคู่ประมาณ 5,000 นะฮะจบอยู่ประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับ แต่ก็เป็นสีแก้วด้วยแล้วก็เป็นลายที่แบบ แหมมีลายอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เป็นลายเงาเป็น แบบโอ้โหผมพูดยากครับ ต้องบอกได้เลยว่าสวยจริง มันรายละเอียดมันทุกอนูทุกเส้นทุกแบบ ทุกอย่างเลยครับ ตัวนี้ ใครสนใจทำงานสีเด็ดๆนะครับ หรือว่าอยากลงเรื่องสีที่เราชอบหรืออะไรเงี้ยก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ ราคาสีก็อยู่อันนี้อยู่ราคาประมาณนี้ครับ เราไม่หมกเม็ดไม่เก็บเรื่องราคาอยู่แล้วนะครับ เราพูดราคากันตามตรงตามจริงของหน้างานเลยครับผมมาคันนี้จัดทรงนะครับ ก็ คันนี้มารถมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ได้เป็นเกียรติจากลูกค้ามากเลยที่ให้มาทำสีแล้วก็จัด custom รถทั้งคัน เดี๋ยวผมเริ่มจากยางหน้าให้ดูมา ข้างหน้านะครับยางหน้าเราใช้เบอร์110นะครับยางหลังเราใช้เบอร์160นะครับยาง Pirelli MT60 นะครับยอดนิยมยางที่ดีที่สุดแล้วจริงๆ ส่วนกระทะล้อเอาล้อหลังมาใส่ล้อหน้านะครับ ส่วนล้อหลังเราใช้ของ RCB กระทะหน้ากว้าง 450 นะครับ ตอนนี้กระทะขึ้นมาเป็นอยู่ที่ราคา 6,000 บาทแล้วนะครับ ถ้าใครหาซื้อได้ก็รีบๆหาซื้อเก็บไว้นะครับสำหรับคนที่เจอของที่ถูกกว่า 6,000 เนาะอ่ะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นบังโคลนหน้าครับ อันนี้เป็นบังโคลนหน้างานแต่งของที่ร้านอยู่แล้วราคา 1,800 บาทนะครับ แล้วก็มีขาไฟเลี้ยวหน้าครับ ขาไฟเลี้ยวหน้านี้ใช้ตัวขาไฟเลี้ยวหน้าแบบรัดนะครับ ราคา 250 ไฟเลี้ยว 250 บาท กะโหลกไฟหน้าครับ ตัวนี้เป็นกะโหลกไฟหน้าแบบตัวเว้าหลัง เว้าหลังเพื่ออะไร เพื่อให้หน้ามัน แฟบเข้าไป ให้มันมองดูแบบหน้าดุดันมากกว่าเดิมอีกนะครับ ตัวนี้อ่ะฮะ แล้วก็ซื้อขาไฟหน้าสั้นอีก 1,500 บาท เลนไฟหน้าครับ ตัวนี้เป็นเลนไฟหน้าตัวผีเสื้อ ตัวนี้ผมยอมรับนะครับ ถ้าเป็นของที่ร้านผมอะ สว่างจริงตาแตกเลย สว่างมากๆ กล้าพูดได้เลยครับ ถ้าเปิดมาตอนคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะครับ สว่างจริงๆ แต่ถ้าตอนวันอาจจะมองไม่เห็นเนาะ สำหรับคนลูกค้าที่เคยมาสัมผัสแล้วก็จะบอกท่านได้นะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นแฮนด์นะครับแฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์ไซส์กลางนะครับแล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ตุ๊กตาแฮนด์อยู่ที่750 บาทแฮนด์อยู่ที่950นะครับมือเบรกมือคลัตช์แต่งครับแบบปรับระดับได้นะครับยืดชักได้สามารถล้มแล้วไม่หักนะครับตัวนี้ อันนี้ราคาอยู่คู่ละ 1,500 บาทนะครับส่วนปลอกแฮนด์ ตัวนี้เป็นแฮนด์ปลอกแฮนด์ของบิดเวลนะฮะบิดเวลตัวลายข้าวหลามตัดเนี่ยราคาของแท้อยู่ที่ 1,200 แต่ถ้าเป็นของเทียมทั่วไปอยู่ที่250 บาทความแข็งความนิ่มนะมันจะแตกต่างกันนะครับแล้วแต่คนที่จะเลือกใช้แล้วแต่งบประมาณเลยนะครับส่วนกระจกใต้แฮนด์ครับราคา 1,200 บาทนะครับตัวนี้มาดูที่ไฟสวิตช์ไฟผ่าหมากครับใครขี่ Royal Enfield เนี่ยตัวนี้สำคัญมากถ้าคุณไม่เปลี่ยนสวิตช์แฮนด์แต่งต้องเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้นะครับจะเสริมไฟผ่าหมากมาให้เราตรงนี้เลยครับของตรงรุ่นซื้อแล้วใส่ได้เลยเจาะรูหลังแค่รูเดียวเท่านั้นเองครับ นะฮะ850 บาทเอง ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูกันด้านล่างนิดนึงนะครับก็จะมีการ์ดออย ตัวนี้ก็เป็นงานตัวหนาของที่ร้านนะครับราคาอยู่950 บาท ตัวนี้หนาจริงครับแล้วก็มีกันแข้งครับกันแข้งตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทกันแข้งลายเรียบๆครับยอดนิยมนะฮะต่อมาดูท่อครับอันนี้เป็นท่อชุดฟู ของโลเวลนะฮะทรง D&D นะครับชุดนี้มันแน่นอนเดี๋ยวเราดูเบิ้ลกันท้ายรายการกันดีกว่านะฮะต่อมาทำสีฝาเครื่องครับฝาเครื่องเนี่ยชุดนี้อยู่ที่ 2,000 บาท นะฮะสามารถลูกค้าสามารถมาทำเฉพาะสีฝาเครื่องอย่างเดียวก็ได้ครับที่ร้านก็รับทำหมดไม่จำเป็นต้องทำทั้งคันนะฮะอยู่ที่ 2,000 ประกัน700ค่าแรงประมาณ500 บาทเท่านั้นเองราคาจบที่ 3,200 รับส่งถึงบ้าน ใครอยากทำบอกได้เลยนะคะ ต่อมานะครับคันนี้ก็จะเป็นตัดช่วงท้าย ของเราตัดเป็นท้าย Scram นะครับท้าย Scram คือตัดตั้งแต่หัวโช้คกระดกขึ้นมาครับผมตัวนี้เราจะใช้ระยะจากจุ๊บนะครับจุ๊บตรงนี้ระยะขึ้นมานะครับใครที่มีรถเดิมให้วัดจากจุ๊บนะครับจุ๊บยางที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับวัดขึ้นมานะครับให้แม่บ้านแล้วผอ.ดูว่าเฮ้ยมันสั้นจริงไหมคุณนั่งถึงไหมคุณอะไรหรือเปล่านะครับเผื่อจะได้แบบว่าเฮ้ยได้ส่งรถมาตัดท้ายจัดทรงกันหล่อบ้างนะฮะผมว่ามันเท่าเดิมปกตินี่แหละแต่มันหลอกตาเรา ต่อมานะครับท้ายโค้งราคาอยู่ที่700 บาทใครจะสั่งซื้อที่บ้านก็สามารถสั่งไปทำเองได้นะครับเบาะอยู่ราคา 4,000 บาทบางคนหลัง 3,500 ครับไปท้าย 1,000 แล้วก็ขาป้ายครับอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับผม มีสติ๊กเกอร์โอลินครับชุดละ100ขาไฟเลี้ยว180ไฟเลี้ยวหลังครับ250 บาทนะครับ แค่นี้เองคันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับงบประมาณอยู่ที่จะมาแพงเรื่องสีครับคันนี้จบไปที่8กว่าๆครับ 80,000 กว่าๆเกือบ 90,000 ได้ครับคันนี้ถือว่าได้งานหล่อๆกลับบ้านแล้ว มาเดี๋ยวเรามา test ดูเสียงท่อโลเวล ดีกันนิดนึงครับ รอบเดินเบานะครับอยู่ที่ 1,200 รอบได้ครับ 1,200 ไม่เกิน 1,500 นะครับ นี้เดินเบาๆอ่ะนะครับ แค่นี้ก็แน่นแล้ว ไม่ต้องคิดถึงตอนซัด แหมเบิ้ลเป็นเด็กแว้นไปเลย บอกได้เลยนะครับ D&D ใส่เสียงเพราะนะครับแล้วก็ จุ๊บอุดเสียงของไอ้ท่อทุกใบของทางร้านนะครับมีจุ๊บอุดเสียงให้ทุกใบนะครับสามารถขึ้นเขาใหญ่หรือว่าอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ ไงฝากรายการ Moto Custom ด้วยนะครับรบกวนทุกท่านอุดหนุน น้ำยา pro moto เคลือบสีรถของเรานะครับเราใช้ทุกคันนะครับน้ำยา pro moto กับน้ำยาทายางดำนะครับอุดหนุนกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กันด้วย